สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 13 สิงหาคม 2567 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบ่เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน เมื่อวานนี้ออก96กับ44นะ96กับ44หลุดนะเมื่อวานนี้หลุดให้1กับ2หลุดนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะเอาวันนี้เราก็ไปต่อนะครับ ชนชอบก็จัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับฮานอยก็จับยากพอสมควรละประมาณนี้ฮานอยพิเศษ3 4 5นะครับเน้นที่4กับ5นะ4กับ5นะครับ7 4 7 5 8 4 8 5ครับ9 4 9 5 0 4 0 5ครับ4 0 5นะครับเน้นที่7กับ8ก็ตรงนี้นะครับ ครับจากนี้นะครับ เอาที่5นะที่5เป็นหลักนะครับ59 50นะครับที่5นะครับตามนี้นะครับ เน้นที่5กี่นาทีแล้วครับ ที่5นะครับ ครับตามนี้นะครับรูดวิ่ง5เป็นหลักนะใครชอบเลข4กับ3ก็จัดไปนะครับ ฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงนะครับ75ระวังมันออก55และ53 54 4มันชอบออกแปลกอะ ออกแปลกๆอยู่ ครับ85 58 95 59 05 50นะครับ เดี๋ยวดูก่อน4กับ5โอเคตามนี้แหละครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับ